เมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ ยี่สิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ สอง โดยก่อนเปิดการประชุม ได้เปิดให้สมาชิกวุฒิสภาปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือปัญหาอื่นใด ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาขอปรึกษาหารือรวม สิบห้า คน อาทิ นางสาวพิญญาพัฒน์ สันสนีชีวิน เรื่อง โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม สำหรับกลุ่มเยาวชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ซึ่งพบว่ามีประชาชนบางส่วนไม่พอใจ รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมโดยมีการตั้งคำถามว่า ทำไมไม่แจกเงินให้กับผู้เสียภาษีอย่างกลุ่มวัยทำงานที่เป็นผู้สร้างเศรษฐกิจ แต่กลับมุ่งเน้นไปที่เยาวชนและผู้สูงอายุ สะท้อนถึงประเด็นว่ารัฐควรจัดสรรงบประมาณที่มาจากภาษีของกลุ่มวัยทำงานอย่างไร ให้เกิดความเป็นธรรม รัฐควรจัดสรรงบประมาณที่มาจากภาษีของกลุ่มทำงานอย่างไร ให้เกิดความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นรัฐบาลมีวิธีการติดตามผลลัพธ์โครงการอย่างไร และการดำเนินการดังกล่าว มีความคุ้มค่าหรือไม่ นอกจากนี้ควรต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชนโดยจำเป็นต้องใช้ช่องทางการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ที่ประชาชนเข้าถึงได้โดยง่าย นำเสนอข้อมูลที่ชัดเจน เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และสามารถสอบถามได้โดยสะดวก นายชิปจิตนิยม เรื่อง ขอให้รัฐจ่ายเงินชดเชยการไม่เผาอ้อย เนื่องจากคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน ได้มีมติให้ภาครัฐสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย โดยขายอ้อยสดเข้าหีบ รัฐบาลจ่ายเพิ่มตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงอุตสาหกรรมได้ส่งเรื่องเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว แต่ไม่มีความคืบหน้า ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ปัจจุบันได้เข้าสู่ฤดูตัดอ้อย เกษตรกรเริ่มนำอ้อยสดเข้าหีบตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการตัดอ้อยด้วยวิธีการเผา มีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยประมาณตันละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ขณะที่การตัดอ้อยสดคุณภาพดี มีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยประมาณตันละ สองร้อยสี่สิบ บาท ด้วยเหตุนี้เกษตรกรหลายรายจึงกลับไปใช้วิธีการตัดอ้อย ด้วยวิธีการเผาเพื่อลดต้นทุน เนื่องจากไม่มีแรงจูงใจ และยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลตามที่ได้ประกาศไว้ มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการตัดอ้อยจากการเผาจำนวน สามสิบ ล้านตัน ซึ่งอาจไม่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการลดการเผาไหม้ เพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จึงขอให้รัฐบาลเร่งรัดการพิจารณาเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย ตามที่ได้ประกาศไว้โดยเร็ว นายนพดลพริ้งสกุล เรื่อง ภัยคุกคามทางอากาศ สืบเนื่องจากคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการโทรคมนาคมวุฒิสภา ได้เดินทางไปศึกษาดูงานณมณฑลเซี่ยงไฮ้ และมณฑลไหหลำ สาธารณรัฐประชาชนจีน จากการศึกษาดูงานได้พบว่าตึกที่มีความสำคัญของรัฐบาลจีน เช่น ตึกที่เป็นสถานที่สำหรับผลิตดาวเทียม หรือตึกที่เป็นสถานที่ราชการ จะมีการติดตั้งเสาสูงหนึ่งจุด เพื่อเป็นจุดรับสัญญาณของระบบตรวจจับอากาศยานไร้คนขับ หรือแอนตี้โดรน เพื่อป้องกันอันตรายจากการโจมตีทางอากาศ เมื่อพิจารณาถึงประเทศไทยที่มีอาคารหรือตึกขนาดใหญ่ของส่วนราชการ และมีแหล่งชุมชนหลายแห่ง รวมทั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ควรจะได้มีการพิจารณาติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย เช่น ระบบตรวจจับอากาศยานไร้คนขับหรือแอนตี้โดรน ดังเช่นสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นายประภาสปิ่นตบแต่ง เรื่อง ปัญหาชาวนาภาคกลางในทุ่งรับน้ำ สิบสอง ทุ่ง และแนวทางการแก้ไขปัญหา ปัจจุบันมีนาข้าวซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำในพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่างจำนวน สิบสอง ทุ่ง พื้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนไร่ ซึ่งปัญหาของชาวนาในพื้นที่ทุ่งรับน้ำมีดังนี้ หนึ่ง สามารถทำนาได้เพียงปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะเป็นแก้มลิงรับน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมบริเวณเจ้าพระยา ท่าจีนตอนล่าง และกรุงเทพมหานคร สอง ปัญหาความเดือดร้อนที่ได้รับคือ ระยะเวลาการทำนาปรัง ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน น้ำลดเร็วแต่ปลูกข้าวเร็วไม่ได้ เพราะอากาศหนาว ข้าวไม่เจริญเติบโต ข้าวจะโตและออกรวงช่วงแล้งจัด ทำให้มีแมลงมาลงข้าว ข้าวเป็นโรค ไม่ผสมเกสร และระยะเวลาการทำนาปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน ชาวนาต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อหนีน้ำ หากข้าวมีความชื้น เมื่อนำไปขายจะโดนหักเปอร์เซ็นต์ความชื้น สาม พื้นที่ทุ่งรับน้ำไม่สามารถทำสวน ปลูกไม้ยืนต้น หรือปลูกไม้ผลได้ ปลูกได้เพียงพืชผักล้มลุกเท่านั้น จากกรณีที่รัฐบาลมีมาตรการจ่ายเงินเยียวยาราคาข้าวตกต่ำ เพื่อช่วยเหลือชาวนา โครงการไร่ละ หนึ่งพัน โดยจ่ายให้คนละไม่เกิน สิบ ไร่นั้น ปรากฏว่าชาวนาในพื้นที่ทุ่งรับน้ำดังกล่าว ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเช่นเดียวกับชาวนาในพื้นที่อื่นๆ รัฐบาลมิได้ให้ความช่วยเหลือให้แก่ชาวนาในพื้นที่ทุ่งรับน้ำเป็นพิเศษแต่อย่างใด จึงขอเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาจ่ายเงินชดเชยราคาข้าวตกต่ำ ตามจำนวนพื้นที่ที่ชาวนาได้ทำนาจริง เช่น ครอบครัวที่ทำนา ยี่สิบ ไร่ ควรได้รับการจ่ายเงินเยียวยาจำนวน สองหมื่น บาท พิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้ชาวนาที่พื้นที่นาจะต้องเป็นพื้นที่รับน้ำ เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยอาจจ่ายเงินเยียวยาให้แต่ละครอบครัว เดือนละ สามพัน บาทเป็นต้น และจ่ายเงินเยียวยาค่าเสียหายของนาข้าว และบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่เป็นพื้นที่รับน้ำชายขอบ แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการทำบันทึกความเข้าใจ โดยไม่ต้องรอให้จังหวัดประกาศภัยพิบัติเสียก่อน จากนั้นเข้าสู่ระเบียบวาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพศ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว ภายหลังเสร็จสิ้นการอภิปราย ที่ประชุมได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไว้พิจารณา ด้วยคะแนนเสียง เห็นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่ง เสียง งดออกเสียง สอง เสียง โดยตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน กำหนดแปรยติภายใน เจ็ด วัน ที่ประชุมยังได้รับทราบรายงานของหน่วยงานต่างๆจำนวน สอง ฉบับ ประกอบด้วย รายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด